เขาไล่ภรรยาและลูกๆออกจากบ้านเพราะคิดว่าไม่ใช่ลูกแท้ๆแต่สิบปีต่อมา ความจริงที่ถูกซ่อนไว้กลับพังทลายทุกอย่างที่เขาเชื่อ เรื่องราวนี้จะทำให้คุณต้องตั้งคำถามกับคำว่าสายเลือดและความรักอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ฝนตกหนักในคืนหนึ่ง เสียงฟ้าผ่าสั่นสะเทือนบ้านไม้สองชั้นกลางสวน เสียงตะโกนดังก้องจากชายคนหนึ่ง ออกไปออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความเกลียดชัง ผู้หญิงคนหนึ่งอุ้มลูกคนเล็กไว้แน่น เด็กอีกสองคนเกาะชายเสื้อเธอด้วยความกลัว ดวงตาเด็กทั้งสามเต็มไปด้วยน้ำตาและคำถาม ทำไมพ่อถึงไม่รักเรา เธอไม่ตอบ เพราะเธอเองก็ไม่เข้าใจ ชายคนนั้นคือสามีของเธอ ผู้เป็นพ่อของเด็ก หาหะ แต่ในใจเขาเต็มไปด้วยความสงสัย ลูกพวกนี้หน้าไม่เหมือนฉันเลย เขาตะโกนคำนี้มาหลายปี จนกลายเป็นข้ออ้างที่จะผลักไสพวกเขาออกจากชีวิต คืนนั้น แม่และลูกทั้งสามต้องเดินออกจากบ้าน กลางสายฝนที่เยือกเย็น ไม่มีที่ไป ไม่มีเงินติดตัว เพียงแค่ผ้าห่มเก่าๆหนึ่งผืน และความรักที่เธอมีให้ลูก เธอพาเด็กทั้งสามนั่งรถไฟไปยังจังหวัดที่ห่างไกล ไปเริ่มต้นใหม่ เริ่มจากศูนย์ ทำงานรับจ้างทุกอย่าง ล้างจาน เก็บขยะ แม้แต่ขัดห้องน้ำก็ไม่เคยปฏิเสธ เพื่อให้ลูกได้เรียนหนังสือ ลูกทั้งสามเติบโตขึ้นในความลำบาก แต่เต็มไปด้วยความรักจากแม่ เวลาผ่านไปสิบปี ลูกคนโตเรียนจบแพทย์ คนกลางเป็นครูประจำโรงเรียนท้องถิ่น คนเล็กกำลังจะเข้ามหาวิทยาลัย ทั้งสามคนไม่เคยพูดถึงคำว่าพ่อ จนกระทั่งวันหนึ่ง โทรศัพท์เครื่องเก่าที่แม่เก็บไว้ในลิ้นชักดังขึ้น เบอร์ที่เธอจำได้ดี สามีเก่าของเธอโทรมา เขาบอกว่าเขาป่วย และไม่มีใครเหลืออยู่ข้างกาย ฉันผิดหรือเปล่า เสียงของเขาสั่นไหว เธอเงียบไปนาน ก่อนจะบอกว่า ฉันไม่ได้โกรธนายอีกแล้ว แต่ความจริงยังไม่หมดแค่นั้น ลูกชายคนโตเริ่มค้นหาเอกสารเก่า หาหะ เขาต้องการรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และเมื่อเขาไปตรวจ ดี เอ็น เอ ผลที่ออกมาทำให้ทุกคนช็อก ผล ดี เอ็น เอ ยืนยันว่า เด็กทั้งสามเป็นลูกแท้ๆของเขา เลือดเนื้อเชื้อเคือย ไม่มีข้อผิดพลาด พ่อของเขาเคยบอกว่าแม่อาจนอกใจ และเขาก็เชื่อโดยไม่เคยพิสูจน์ เด็กทั้งสามยืนนิ่ง ความเงียบปกคลุมห้องนานนับนาที แม่เพียงหลับตาแน่น น้ำตาไหลอาบแก้มอย่างช้า หาหะ ความรักที่เธอแบกไว้ตลอดสิบปี ในที่สุดก็ได้รับคำตอบ คำตอบที่มาช้าเกินไปสำหรับความเจ็บปวดทั้งหมด แต่เร็วพอสำหรับการให้อภัย เขาหันมองหน้าลูกทั้งสาม แต่ไม่มีใครสบตาเขาเลยแม้แต่คนเดียว แววตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความแข็งแรง ไม่ใช่ความโกรธ แต่เป็นความผิดหวังที่ลึกเกินจะพูดออกมาได้ พ่อทรุดตัวลงกับพื้น เสียงสะอื้นเบาๆดังขึ้น เขาพึมพำคำเดิมซ้ำ หาหะ ขอโทษขอโทษพ่อผิดไปแล้ว แม่เดินเข้ามาช้า หาหะ วางมือเบาๆไว้บนไหล่เขา แววตาเธอสงบ ไม่มีความแค้น แต่ก็ไม่มีคำว่ารักเหลืออยู่ เธอพูดเพียงว่า วันนี้ฉันให้อภัยเพราะลูกของฉันไม่สมควรมีความเกลียดอยู่ในหัวใจ เด็กทั้งสามเงียบ แต่ละคนหันมองกัน ก่อนลูกคนเล็กจะเดินเข้าไปกอดแม่แน่น เขาหันมามองพ่อ น้ำเสียงของเขาสั่น พ่อเคยสอนว่าคนจริงต้องกล้ายอมรับความผิด วันนี้พ่อทำได้แล้ว แต่เราอาจจะยังไม่พร้อมให้อภัยพ่อทันที แต่วันหนึ่งเราอาจจะทำได้ถ้าพ่อพิสูจน์ให้เห็น ชายคนนั้นน้ำตาไหลอาบแก้ม เขาไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่เขารู้ว่านี่คือโอกาสสุดท้าย และเขาจะไม่ทำมันหล่นหายอีก ภายในบ้านไม้หลังเล็กในต่างจังหวัด ความเงียบถูกแทนที่ด้วยเสียงลมหายใจ และการเริ่มต้นใหม่ที่ไม่ใช่เพื่อแก้ไขอดีต แต่เพื่อสร้างอนาคต ด้วยหัวใจที่เข้าใจคำว่า ครอบครัว อย่างแท้จริง วันต่อมา ชายคนนั้นย้ายมาอยู่ในห้องเช่าเล็กๆใกล้บ้านลูก ไม่ได้เพื่อรบกวน แต่เพื่อแค่ได้เห็นพวกเขาในบางวัน เขาเริ่มใช้เวลาทุกเช้าไปนั่งรออยู่ที่ร้านกาแฟเล็กๆหน้าปากซอย เฝ้าดูลูกๆผ่านไปโรงเรียน ผ่านไปทำงาน เพียงแค่เห็น โดยไม่หวังให้ใครหันกลับมาทัก เขาเริ่มเขียนจดหมาย จดหมายที่ไม่ได้ส่งถึงใคร แต่เก็บไว้ในกล่องไม้เก่าๆ ใต้เตียง ในจดหมายแต่ละฉบับ เขาเล่าเรื่องตัวเอง เล่าเรื่องความรู้สึก เล่าเรื่องวันที่เขาตัดสินใจผิด และวันที่เขาเข้าใจว่าความเป็นพ่อไม่ใช่แค่การให้กำเนิด แต่คือการอยู่ การปกป้อง และการให้อภัยแม้ไม่มีคำขอโทษ เดือนหนึ่งผ่านไป ลูกคนกลางมาหยุดยืนที่หน้าร้านกาแฟ เขามองเข้าไปในตาเด็กหนุ่มคนนั้น และครั้งแรกในรอบสิบปี เด็กคนนั้นยิ้มบางๆให้ ไม่พูดอะไร แต่แค่นั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับชายชรา เขายิ้มตอบ น้ำตาคลอ มือทั้งสองสั่นเล็กน้อย หัวใจเต้นช้าแต่แน่นขึ้น เขารู้แล้วว่า บางครั้งความรักไม่ต้องการคำพูด แค่การรอคอยอย่างเงียบ หาหะ และการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มจากตัวเอง ก็เพียงพอที่จะเยียวยาบางบาดแผลในใจ แม้จะไม่ลบรอยแผลทั้งหมด แต่ก็ทำให้คนเรากลับมายืนได้อีกครั้ง ภายใต้ท้องฟ้าเดิม กับหัวใจที่เปลี่ยนไป สองเดือนผ่านไป กล่องไม้เก่าใบนั้นถูกเปิด ลูกคนโตเป็นคนเปิดมันด้วยมือของเขาเอง ภายในเต็มไปด้วยจดหมายหลายสิบฉบับ กระดาษแต่ละแผ่นเต็มไปด้วยลายมือสั่น หาหะ บางหน้ามีคราบน้ำตาซึม เขาอ่านจดหมายทุกฉบับจนหมด จากตอนแรกที่ไม่รู้สึกอะไร กลายเป็นความเงียบที่ปกคลุมหัวใจ บางประโยคทำให้เขาเงยหน้าขึ้นช้า หาหะ น้ำตาไหลลงมาข้างแก้มโดยไม่รู้ตัว เขาเดินถือกล่องนั้นไปหาแม่ และพูดเพียงสั้น หาหะ แม่เขาเสียใจจริงๆ แม่ไม่ได้พูดอะไร เธอรับกล่องไปวางไว้บนตัก สายตาเธอจ้องกล่องนั้นนิ่ง ก่อนจะยิ้มจาง หาหะ เหมือนยอมรับว่าชีวิตบางครั้งก็ไม่ได้มีแต่ขาวกับดำ เย็นวันนั้น ทั้งครอบครัวนั่งล้อมโต๊ะอาหาร รวมถึงเขาพ่อของพวกเขา ไม่ใช่ในฐานะอดีต แต่ในฐานะคนที่เริ่มต้นใหม่ ไม่มีใครลืมอดีต แต่ทุกคนเลือกที่จะไม่ให้มันทำร้ายอนาคตอีก เสียงหัวเราะเล็กๆเริ่มดังขึ้นระหว่างมื้ออาหาร คำพูดธรรมดากลายเป็นสะพานเชื่อมใจ และในวินาทีนั้น ความหมายของคำว่าครอบครัว ได้กลับมาอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะสายเลือด แต่เพราะการให้อภัย และการยอมรับความเจ็บปวดด้วยหัวใจที่แข็งแรงกว่าเดิม หลังจากคืนนั้น พ่อเริ่มเขียนจดหมายอีกฉบับ แต่ครั้งนี้ไม่เก็บไว้ใต้เตียง เขาเขียนเพื่อส่งให้ลูกทุกคนในจดหมายเขาเขียนว่า พ่อไม่สามารถย้อนเวลาไปแก้ไขอะไรได้อีก แต่พ่ออยากใช้ทุกวันจากนี้เพื่อทำให้ทุกวินาทีมีค่า แม้พ่อจะพลาดในอดีตแต่พ่อจะไม่ยอมให้พลาดอีกครั้งในปัจจุบัน เขาเซ็นชื่อด้วยลายมือที่มั่นคงขึ้น จากพ่อของลูกเสมอ วันรุ่งขึ้น ลูกทั้งสามมาที่บ้านเขา ไม่มีใครพูดถึงอดีต พวกเขานั่งลงด้วยกัน พูดคุยถึงเรื่องเล็กๆในชีวิตประจำวัน หัวเราะกับเรื่องในวัยเด็ก แม้จะไม่สมบูรณ์แบบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ เพราะครอบครัวนี้ แม้จะผ่านพายุที่โหดร้ายที่สุดมาแล้ว แต่พวกเขายังคงเลือกจะเดินต่อ ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวัง และความรักที่ไม่ยอมแพ้ต่อความผิดพลาดของวันวาน หลังจากวันนั้น พ่อเริ่มมีบทบาทเล็กๆในชีวิตลูกอีกครั้ง เขาไปส่งหลานที่โรงเรียน แม้จะไม่ทุกวันแต่ก็พยายามไปเมื่อมีโอกาส เขาเรียนรู้การใช้โทรศัพท์เพื่อส่งข้อความหาลูก บางข้อความเพียงสั้นๆว่ากินข้าวหรือยัง แต่สำหรับลูกๆแล้วมันมากพอที่จะรู้ว่าเขาพยายาม แม่ยังคงเงียบ เธอไม่ได้กลับไปใช้ชีวิตแบบสามีภรรยากับเขาอีก แต่เธอก็ไม่ผลักไส บางครั้งยิ้มให้เมื่อเขาเดินมาช่วยรดน้ำต้นไม้หน้าบ้าน วันเวลาผ่านไปอย่างช้าๆแต่มั่นคง ความอบอุ่นที่หายไปนานค่อยๆกลับมา ไม่ใช่ด้วยคำสัญญา แต่ด้วยการกระทำเล็กๆที่เกิดขึ้นซ้ำ หาหะ ในวันครบรอบสิบปีที่เขาเคยไล่พวกเขาออกจากบ้าน ลูกคนเล็กหยิบรูปถ่ายเก่าใบหนึ่งออกมา เป็นรูปครอบครัวก่อนเหตุการณ์วันนั้น เธอวางรูปนั้นไว้บนโต๊ะอาหาร แล้วพูดเบาๆ ว่า ขอให้วันนี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของรูปถ่ายใหม่ ทุกคนเงียบ ก่อนที่พ่อจะเดินไปนั่งรวมกับพวกเขา กล้องโทรศัพท์ตั้งอยู่บนขาตั้ง เสียงชัตเตอร์ดังขึ้น พร้อมรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยร่องรอยของอดีต แต่ก็มีประกายแห่งอนาคตอยู่ในนั้น และนี่คือครอบครัวที่สร้างขึ้นจากการให้อภัย ไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ แต่คือความรักที่ไม่ยอมแพ้ต่อความผิดพลาดของมนุษย์คนหนึ่ง วันต่อมา ภาพถ่ายใบใหม่ถูกอัดใส่กรอบไม้อย่างเรียบง่าย แขวนไว้ที่ผนังห้องรับแขก ข้างๆรูปถ่ายเก่า สองภาพที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่กลับมีพลังเหมือนกัน พลังของการไม่ยอมแพ้ต่อครอบครัว พ่อเดินผ่านภาพนั้นทุกวัน บางครั้งหยุดยืนมองเงียบ หาหะ แล้วพึมพำกับตัวเองว่า ขอบคุณที่ให้โอกาส ไม่ใช่ทุกครอบครัวจะกลับมาเหมือนเดิมได้ และไม่ใช่ทุกเรื่องจะมีตอนจบที่สวยงาม แต่ครอบครัวนี้ เลือกจะให้อภัย เลือกจะเติบโต แม้ผ่านความเจ็บปวดมากมาย เพราะความรักแท้จริงแล้ว ไม่ใช่การเป็นเจ้าของ แต่คือการไม่ทอดทิ้ง และวันนี้พวกเขาไม่ทอดทิ้งกันอีกแล้ว หลายเดือนผ่านไป ชีวิตกลับเข้าสู่ความเรียบง่าย แต่ไม่ใช่ความเงียบเหงาแบบในอดีตอีกต่อไป บ้านหลังเดิมเริ่มมีเสียงหัวเราะ เริ่มมีเสียงเรียกตาจากหลาน พ่อที่เคยโดดเดี่ยว วันนี้กลายเป็นคุณตาที่เด็กๆวิ่งเข้ามากอด เขาเล่านิทานให้หลานฟังก่อนนอน ปลูกต้นไม้กับลูกชาย ช่วยแม่หั่นผักตอนทำกับข้าว ไม่มีใครพูดถึงเรื่องในอดีตอีก ไม่ใช่เพราะลืม แต่เพราะพวกเขาให้อภัย เขาเองก็ไม่เคยลืม เขาแค่เลือกที่จะชดเชยด้วยการอยู่ตรงนี้ อยู่ด้วยหัวใจที่สำนึก และเต็มไปด้วยความรักที่แท้จริง เขาเขียนจดหมายฉบับสุดท้ายในสมุดเก่าเล่มเดิม วางไว้บนโต๊ะ เขียนด้วยลายมือมั่นคง ขอบคุณที่ให้อภัยพ่อขอบคุณที่ไม่ปิดประตูหัวใจ พ่อเคยทำผิดแต่ลูกทำให้พ่อรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้เสมอ พ่อจะใช้ทุกวันที่เหลืออยู่เพื่อเป็นพ่อที่ควรจะเป็นมาแต่แรก ชายชราปิดสมุดลงช้า หาหะ มองไปนอกหน้าต่าง เด็กๆกำลังเล่นอยู่ในสวน เสียงหัวเราะดังก้อง และในแววตาของเขา มีทั้งความเศร้าในอดีต และความสุขที่ได้อยู่ตรงนี้ในวันนี้ แสงแดดอ่อนๆของเช้าวันใหม่ส่องผ่านหน้าต่าง กลิ่นกาแฟหอมกรุ่นลอยไปทั่วบ้าน ชายชราเดินไปที่ระเบียง หยิบแก้วกาแฟขึ้นจิบช้า หาหะ เสียงนกร้องเบา หาหะ เสียงลูกหลานเล่นกันอยู่ข้างล่าง เขาหลับตา หายใจเข้าลึก หาหะ รู้สึกถึงลมหายใจที่เต็มไปด้วยชีวิต เต็มไปด้วยความหมาย เขาเคยสูญเสียทุกอย่างไป เพราะความไม่เข้าใจ แต่วันนี้เขาได้รับโอกาสใหม่ โอกาสที่เขาไม่มีวันยอมให้หลุดมืออีก แม่เดินมานั่งข้าง หาหะ เธอไม่ได้พูดอะไร แค่ยิ้มให้เขา เขาหันไปสบตาเธอ แววตาที่เคยแข็งกลับอ่อนโยน เขาพยักหน้าเบา หาหะ แล้วพูดเพียงคำเดียว ขอบคุณ และในความเงียบนั้น ทุกอย่างก็ชัดเจนโดยไม่ต้องอธิบายอีก เพราะการให้อภัย คือภาษาที่ลึกซึ้งกว่าคำพูดใดๆบนโลกใบนี้ ในเย็นวันหนึ่ง พระอาทิตย์ค่อยๆลาลับขอบฟ้า แสงสุดท้ายของวันสาดส่องผ่านม่านหน้าต่าง บ้านหลังเก่าที่เคยเงียบเหงาบัดนี้เต็มไปด้วยเสียงพูดคุยและรอยยิ้ม ชายชรานั่งมองลูกหลานเล่นกันอยู่ตรงลานบ้าน เขาไม่ได้พูดอะไร แค่เฝ้ามองด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยม ลูกชายคนโตเดินเข้ามาหาเขา นั่งลงข้าง หาหะ แล้วพูดว่า พ่อครับขอบคุณที่ไม่ยอมแพ้กับเรา เขายิ้มบาง หาหะ ก่อนตอบว่า พ่อเองต่างหากที่ต้องขอบคุณที่ให้โอกาส แม่เดินออกมาจากในครัว ถือจานขนมมาวางกลางโต๊ะ เสียงหัวเราะของหลานๆดังขึ้นอีกครั้ง บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น ไม่มีคำขอโทษอีกแล้ว ไม่มีคำตำหนิ มีแต่ปัจจุบันที่พวกเขาเลือกจะสร้างร่วมกัน และแม้อนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้น แต่วันนี้ คือวันที่ทุกคนกลับมาเป็น ครอบครัว อย่างแท้จริง ภายใต้หลักฐานของการให้อภัย และความรักที่ไม่มีเงื่อนไขใด หาหะ จบลงอย่างเงียบงาม แต่งดงามที่สุดในหัวใจของทุกคน